วันหยุดทั้งทีขอพาลูกสาววัย แปด เดือนขึ้นรถรางนำเที่ยว ไปดูพาเหรดเพนกวินสุดน่ารักที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรีกัน
สวัสดีครับ วันนี้จะพาลูกสาวนะครับ มาเที่ยวสวนสัตว์ครั้งแรกตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ชลบุรีแดดร้อนแดดร้อนดีนะ แดดร้อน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  เดี๋ยวที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็ จะไปดูโชว์เพนกวินก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าโชว์เพนกวินเนี่ยจะเริ่มเวลา สิบโมงตรง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ ไม่ถึง ห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโซนเพนกวินกันก่อนดีกว่า อย่าให้โยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเพนกวินกันนะคะ ลูกสาวคนสวย ไปกันไปกัน โอเคโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เพนกวินเลย ไป คนเยอะแยะเลย มาสิบโมงพอดีครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูเพนกวินตอนเดินขบวนตรงนี้กัน ใกล้เวลาแล้วใกล้เวลาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว มาตบมือเลยนะตบมือก่อนตบมือ
สำหรับโซนนี้น้องๆเพนกวินก็จะค่อยๆเดินโชว์ตัว เรียงแถวออกมากันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตะมูตะมิน่ารักจริงๆ นอกจากนี้กิจกรรมตรงนี้ยังมีการป้อนอาหารให้น้องเพนกวิน ใครที่สนใจก็สามารถซื้ออาหารมาป้อนน้องๆได้นะครับ ใกล้ชิดสุดๆไปเลย ซึ่งรอบการแสดงปกติจะมีเวลา สิบโมงเช้าและบ่ายสองโมง ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีรอบพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับในเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
ถ้าดูจากในแผนที่มันจะมีสองโซนด้วยกันนะโซนสีเขียวกับโซนสีชมพูนะครับโซนสีเขียวนะปัจจุบันเนี่ยเราขับรถเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือต้องซื้อรถรางนะครับ ตั๋วรถรางหรือไม่ก็ อ่าเช่ารถกอล์ฟขับ แต่เราเข้ามาแล้วครับแต่เราก็คงจะนั่งรถรางมาสามสิบห้าบาทต่อคน ในโซนสีอาจารย์บ้าขอก่อน ในโซนสีชมพูเนี่ยเราสามารถขับรถไปเองได้ โอเคเรารอรถรางมารถรางจะมาทุกห้านาทีนะครับ รางมาทุกห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งดูโซนอื่นต่อไปนะครับ
การเดินทางไปยังจุดต่างๆ ก็จะมีรถรางบริการและรถกอล์ฟครับ ส่วนเรานั่งรถรางเที่ยวไปชมแต่ละจุด ราคาเพียงคนละ สามสิบห้า บาท แถมมีไกด์คอยให้ความรู้กับเราตลอดเส้นทาง
ถัดมาด้านนี้จะเป็นหนูยักษ์จะเป็นเก้งเผือกเก้งแดงแล้วก็บ่อฮิปโป แม่มะลิขาหมูหมูตุ๋นแล้วก็หมูหวานอยู่ซ้ายปรับอุณหภูมิของร่างกายให้เข้ากันกับภายนอก
จุดต่อไปเราพาน้องรินดาไปดูการลงเล่นน้ำของช้าง ซึ่งเราจะได้เห็นอิริยาบถของช้างในมุมมองใต้น้ำตื่นตาตื่นใจมากๆ ก่อนกลับบ้านเราแวะป้อนอาหารน้องยีราฟในโซนสัตว์แอฟริกา ซึ่งเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุด และกินพื้นที่กว้างขวางมากๆครับ รอบหน้าเดี๋ยวเรารอน้องรินดาโตขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ จะกลับมาอีกแน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ